สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับสวัสดี FC ช่องนะครับคุยข่าวการเมืองรู้เรื่องทุกประเด็นนะครับก็สวัสดีพี่น้องมวลชนคนเสื้อแดงนะครับแล้วก็สมาชิกพรรคเพื่อไทยที่รักและศรัทธาในตัวคุณทักษิณชินวัตรนะครับอันนี้ก็เป็นช่องสำรองนะครับของช่องปกรณ์ภักดีธรรมนะครับชื่อคุยข่าวการเมืองรู้เรื่องทุกประเด็นนะครับต่อไปนี้ผมจะทำแยกเป็นแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะฮะก็ของช่องปกรณ์ก็จะลงช่องปกรณ์เลยช่องคุยข่าวการเมืองก็ลงช่องคุยข่าวการเมืองเลยนะครับถ้าทุกท่านนะฮะกดติดตามช่องนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องปกรณ์ภักดีธรรมก็ช่วยไปกดติดตามนะครับจะได้แยกกันฟังนะครับนะวันนี้ผมจะพามาที่ภาคเหนืออีกครั้งหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเมืองแป้แห่ระเบิดนะครับก็เป็นจังหวัดที่นะครับครั้งที่ผ่านมาเพื่อไทยนะครับ ไม่เกรงใจใครนะครับนะรุนแรงแบบไม่เกรงใจใครไม่ยกให้ใครเลยนะครับก็เข้ามาทั้ง3ที่นั่งนะครับที่จังหวัดแพร่นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่จังหวัดแพร่มี3ที่นั่งนะฮะเพราะเดิมทีเนี่ยจะมีแค่2ที่นั่งนะครับก็มี3ที่นั่งเพื่อไทยก็ยังกวาดทั้ง3ที่นั่งแต่ต้องย้อนไปนะฮะกลับไปนะฮะประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะฮะนั่นแหละครับพรรคพี่พรรคน้องนะฮะก็ทำให้ปี 2562 พรรคก้าวไกลเขาได้ไปทั้ง2เขตหรืออาจจะเป็นเพราะมีอุบัติเหตุทางการเมืองด้วยแหละครับนะเพราะว่ามีพรรคไทยรักษาชาติที่เป็นพรรคสาขาหรือว่าพรรคที่นะฮะเป็นพรรคพี่พรรคน้องกับทางพรรคเพื่อไทยจริงๆนั้นเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก็ถูกยุบพรรคไปก็จึงทำให้นะฮะพรรคอนาคตใหม่ในเวลานั้นเป็นพรรคอนาคตใหม่นะฮะได้เข้ามาทั้ง2ที่นั่งแต่พอกลับมาปี 2566 แล้วเนี่ย นะครับพรรคเพื่อไทยไม่นะฮะไม่หลงเหลี่ยมหลงกลแล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะกลับมากวาดที่นั่งนะครับก็จึงได้มาครบทั้ง3ที่นั่งนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆอยากจะฝากบอกพี่น้องชาวเชียงรายชาวเชียงใหม่ชาวลำปางนะครับวันนี้ถ้าทุกท่านยังคงคิดถึงคุณทักษิณแล้วก็คิดถึงสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำให้ภาคเหนือเนี่ยฮะที่มีคุณภาพชีวิตของคนรากหญ้าดีขึ้นมาต้องกาเพื่อไทยครับเลือกเพื่อไทยเข้ามาให้มากที่สุดครับอย่างน้อยๆก็ต้องเกิน200ที่นั่งให้ได้นะครับไม่งั้นการจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากที่สุดเลยนะครับโอเคครับวันนี้เราไปที่จังหวัดแพร่นะครับเราไป ดูก่อนว่าครั้งนี้นะฮะมีใครที่ลงสมัครบ้างนะครับจังหวัดแพร่นะครับจังหวัดแพร่เองก็จะมีคุณนะฮะนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์นะฮะนายแพทย์นิยมวิวัฒนดิษฐกุลนะครับแล้วก็คุณวรวัฒน์นะฮะเอื้ออภิญญากุลซึ่งนะครับครั้งนี้ก็ยังลงเหมือนเดิมนะฮะครั้งที่แล้วก็เป็นแชมป์เก่านะครับโดยเขตที่1นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์นะฮะพรรคเพื่อไทยก็นะฮะครองเก้าอี้นะครับเขตเลือกตั้งที่2ก็เป็นคุณนิยมวิวัฒนดิษฐกุลนะครับพรรคเพื่อไทยเช่นกันนะครับก็นายแพทย์ทั้ง2เขตเลยนะครับส่วนเขตที่3ก็จะเป็นดาวสภานะครับคุณวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลนะครับจากพรรคเพื่อไทยเช่นกันเพื่อไทยกวาดทั้งจังหวัดไม่แบ่งให้ใครเลยแล้วก็เชื่อว่าครั้งนี้ที่จังหวัดแพร่ก็จะไม่แบ่งให้ใครเลยทั้ง3เขตครับทำไมผมถึงนำจังหวัดแพร่ มาพูดในช่องนี้ฮะเพราะผมอยากจะกระตุ้นเตือนนะฮะเขาเรียกว่ากระตุกต่อมนะฮะกระตุกต่อมนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ลำพูนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ เชียงรายไม่ว่าจะเป็นที่ลำปางนะครับที่อาจจะนะฮะ หลงละเมอเพ้อพกไปกับนะฮะเรื่องของวาทกรรมเรื่องของกระแสที่อยากได้คนรุ่นใหม่จริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับก็ผลิตคนรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับแต่ทุกท่านครับการเมืองยังไงก็แล้วแต่นะครับก็จะต้องมีทั้งคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ผสมผสานกันนะครับคนรุ่นเก่าเนี่ยเขาผ่านประสบการณ์มาเขารู้ว่าสิ่งต่างๆนานาที่จะต้องเจอปัญหาข้างหน้าจะต้องแก้ไขอย่างไรนะครับมันปูทางไว้อยู่แล้วคนรุ่นใหม่แน่นอนครับนะฮะมีความคิดที่อาจจะเป็นการคิดนอกกรอบนะฮะเป็นการคิดที่ในเชิงบูรณาการเพิ่มขึ้นมาถ้านำมาเป็นส่วนผสมที่ดีนะครับแล้วก็มารวมกันเนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะสามารถก้าวหน้าเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงครับซึ่งพรรคเพื่อไทยลงตัวที่สุดแล้วครับมีทั้งคนเก่าประสบการณ์มีทั้งคนรุ่นใหม่ที่เริ่มผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วเพื่อไทยเองเนี่ยจริงๆแล้วเปรียบเสมือนอะคาเดมี่เลยนะครับเพราะมีการพัฒนานะครับยุวชนเพื่อไทยขึ้นมามีการอบรมนะฮะใครจะลงการเมืองก็เข้ามานะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ทำได้ดีมากๆนะครับแล้วผมอยากจะให้ทุกท่านครับชาวแพร่ครั้งนี้ผมเชื่อมั่นในตัวท่านว่าท่านกลับมาได้ก่อนจังหวัดอื่นๆนะครับเพราะในปี 62 นะฮะหลงไปเลือกนะฮะพรรคอนาคตใหม่เพราะเข้าใจว่าคือพรรคพี่พรรคน้องนะฮะเราก็จะเดินเคียงข้างไปด้วยกันแต่มันไม่ใช่แล้วนะครับสถานการณ์ณปัจจุบันแต่พอ 66 นะฮะคนแพร่ก็ฟื้นตัวขึ้นมาทันทีเลือกนะฮะก็นั่นแหละครับเลือกใครล่ะครับ เลือกทางพรรคเพื่อไทยกลับมาทั้ง3ที่นั่งนะฮะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวที่อยากจะฝากไปถึงคนลำปางนะครับที่อาจจะนะครับครั้งก่อนเนี่ยก็มีการเลือกนะฮะพรรคก้าวไกลเข้าไปทั้ง3ที่นั่งทิ้งให้เพื่อไทยแค่ที่นั่งเดียวครั้งนี้อยากจะให้กู้ศักดิ์ศรีคนเหนือกลับมานะครับแล้วก็ในส่วนของที่เชียงรายด้วยเช่นกันนะครับอยากให้กู้ศักดิ์ศรีของคนเชียงรายกลับคืนมาครับถ้ายังไงก็แล้วแต่ขอให้เลือกเพื่อไทยกลับมาให้เยอะที่สุดนะครับนะฮะถึงตรงนี้อยากจะฝากคำขวัญนะฮะของจังหวัดแพร่สักหน่อยนะครับผมชอบจังเลยคำขวัญจังหวัดนี้นะฮะ มอฮอมไม่ซักทินรักพลอจ้อแห่สี่เมืองลือเรื่องแพะเมืองผีคนแป้นี้ใจงามโอ้โหสุดยอดเลยนะครับคำขวัญจังหวัดนี้นะครับก็นั่นแหละครับก็ฝากด้วยนะครับคนแพร่ครับครั้งนี้นะฮะก็คุณทศพรนะนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์นะฮะนายแพทย์นิคมวิวัฒนดิษฐกุลนะครับแล้วก็คุณวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุล3ชื่อนี้ยังไงก็คงจะอยู่ในใจของคนจังหวัดแพร่นะครับเลือกเพื่อไทยเข้าทั้งจังหวัดครับนะเพื่อให้สะเทือนนะฮะไปถึงจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือที่อาจจะหลงไปตามนะฮะกระแสและก็วาทกรรมนะครับครั้งนี้ต้องกลับมาให้ได้นะครับพรรคเพื่อไทยเพื่อปูทางให้พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเป็นพรรคที่เข้าเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็นะครับ ไปจัดตั้งรัฐบาลนะครับในการจับมือกับพรรคไหนอนาคตก็ว่ากันไปครับแต่เพื่อไทยต้องได้เยอะที่สุดนะครับถ้าได้น้อยกว่า180เหนื่อยครับเพราะอะไรครับเหมือนที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปการที่เราได้สัก150 160เนี่ยนะครับแล้วทางพรรคภูมิใจไทยพรรค ประชาชนนะครับหรือว่าพรรคอื่นๆเนี่ยถ้าเขาไม่ยอมมาจับมือกับเพื่อไทยแล้วจะทำยังไงครับเพื่อไทยก็ต้องกลายเป็นฝ่ายค้านแล้วพี่น้องคนเสื้อแดงล่ะครับแล้วสมาชิกพรรคเพื่อไทยล่ะครับแล้วคนที่เชียร์เพื่อไทยล่ะครับจะทำยังไงครับเราก็จะไม่ได้เห็นนโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทยนะครับที่รอเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหวยเกษียณเอ่ยหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะฮะ รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายเอ่ยหรือในการที่จะมีการยกระดับพัฒนาโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคให้มันพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะฮะมากมายครับหลายๆนโยบายพรรคเพื่อไทยทำให้เห็นแล้วว่าทำได้จริงนะครับแต่บางนโยบายมันก็อาจจะทำได้ไม่เต็มที่ไม่สุดเพราะมันมีอุบัติเหตุทางการเมืองเรารู้กันอยู่ครับต้องการให้เพื่อไทยกลับมาต้องเข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งสองใบนะครับอย่ายอมใครครับเพื่อไทยวันนี้นะครับนะเขาอาจจะไปจับมือกันเขาอาจจะมีดีลเรียบร้อยแล้วนะฮะอาจจะทิ้งให้เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านแต่ถ้าประชาชนเนี่ยรวมตัวกันไม่ยอมแพ้นะครับมือที่มองไม่เห็นหรืออำนาจที่จับต้องไม่ได้นะครับเราก็จะกลับมาให้ได้ครับเพื่อไทยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับที่ฟังคลิปนี้จนจบคลิปแล้วไปเจอกันใหม่นะครับคนเมืองแป้ใจงาม